ตอนนี้ผมอยู่ในเขตของ สถาบันราชภัฏจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เรียกว่าวคนะครับ นี่จะพามาชม สะพานดินสอนะครับ ข้ามคลองชะไกน้อยนะครับ คลองชะไกน้อย บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ พาขึ้นไปด้านบนนะครับ ข้ามคลองไปนะครับ ตรงนี้คลองชะไกน้อยนะครับ ปัจจุบันนะครับตันหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ แค่นี้นะครับ